ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมากับปู่ฝันแม่นนะคะตามโค้งสุดท้ายฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไป คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะคะถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะวันนี้โค้งสุดท้ายเนาะค่ะแอดก็สิมาย้ำจากปู่ฝันแม่นฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปเนาะค่ะ ซึ่งปู่ย้ำตัวใดเป็นที่แม่นย้ำเนาะค่ะย้ำคือออกเนาะค่ะงวดที่แล้วก็สี่เก้าเก้าสี่ก็ออกหกสี่สี่หกเนาะค่ะพี่น้องเนาะไก่เคียง แต่งวดก่อนพุ่นเนาะค่ะก็คือฟันเด็ดที่เกตศูนย์ออกเกตศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะงวดนี้ก็บ่พลาดที่สิติดตามถามข่าวไปฝากไปตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปค่ะ มาไป กราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
สีนั่นหมองแล้วแม่
เออ
ลูกค้านมัสการค่ะ
อาจจะเริ่มพรจะเริ่มพรโอ้ยว่ามันสิบ่มาเว้ย
ค่ะ มาคือเก่าค่ะปู่มาคือเก่า
โค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ โค้งสุดท้าย
ถ้ามันเข้ามันก็สิ ให้แน่คันร้อนอากาศสิ
สาธุ
โอ้ยงวดนี้ว่ามันสิ มันสิบ่ไปทางไหนแล้วงวดนี้ก็ได้
มันมาปู
เรียกเอออยู่ โค้งสุดท้ายก็อยู่คือเก่านั่นแหละ
ค่ะย้ำตัวเก่าเลยนะปู่
ย้ำตัวเก่าเลย แต่ว่าตัวย้ำมันหันบ่แม่นบ่แม่นสามเจ็ด
ค่ะ
ก็สิเป็นสามแปด
สามแปด
อืมเป็นเป็นหกสามแปดได้บัดนี้
หกสามแปด
แต่ก่อนเป็นตัวอะไรวะเป็นห้าสามแปดถึง ห้าสามแปด
อืม
คันเลขสามตัวคันคันตัวรองมันก็สิเป็น อันนี้หกสามแปดบ่
ค่ะ
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด
คือตัวรองมัน เขียนไว้ตัวน้อยๆก็ได้ง่ายคนเบิ่ง
<laughs>
นั่นน่ะนั่นเนี่ย วันนี้ก็เขียนกลับไปเพื่อนน้ำน้ำสามแปดแปดสามบน
บนเนี่ยเนาะ
อืมสามแปดแปดสามบน
ค่ะ
อ่าแล้วก็ล่าง วันนี้ เออแล้วล่าง ผู้ผู้ผู้อยากเขียนให้ดอกติดดาวอยู่
ค่ะ
อืม เขียนตัวเน้นก่อนเด้อเก้าสี่
เก้าสี่
อืมเก้าสี่แล้วก็ตัวตัวรองมันก็เงามันล่ะสี่เก้า
สี่เก้า
เออมันนี่ก็เก้าห้าห้าเก้า ตัวหนึ่งก็รองคือกัน
ค่ะ ลง
แต่ไม่แค่นี้แหละคือเลขชุดนี้ ก็เฝ้าไปซื้อได้เลยนะ
ค่ะ
ถ้าวงเล็บกับวงเล็บให้เก้าสี่ ครับหกสามแปด เออนั่นละ หกสามแปด
ค่ะ
เพราะว่ามันก็ แต่เขาฝันว่าได้ไปก่อสร้างเด้ อันนั้นฝันเห็นรถไฟเนาะช่วงก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ฝันว่าได้ไปก่อสร้าง
ค่ะปู
ฝันว่าได้ก่อสร้างย้ำเลยมันสิออกเลขเกี่ยวกับ สามกับแปดรถนะ
อืม
อืม แต่ว่าที่จริงมันเลขมันก็เป็นเขาเขียนไว้แตะกอนมันเป็นห้า สามแปดห้าสามเจ็ดเนาะ
ค่ะ
บัดนี้เขาเลยมาเปลี่ยนแปลงใหม่
ค่ะ
นะ ที่จริงมันก็หลายตัวดอกมันก็เลยตัดเอาแต่ตัวที่
คัดเน้นมาเนาะปู
คัดเน้นที่ตัวเจ้าของมักว่าง่ายๆเลยตัวเจ้าของมักกันละ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี สิ มักก็ได้พิจารณาเอาสิหมุน หมุนก็ได้
ค่ะ
หมุนก็ได้
สิหมุนซับเอาก็ได้เนาะปู
หมุนซับเอาหมุน สามแปดแปดสามแล้วก็หมุน แปดหกหกแปดนั่นบ่
ค่ะ
อีตัวนี้ตัวหนึ่งอ่ะหกสามบ่
หกสามปู
เออหกสามสามหกไปสิแหละ
ค่ะ
ท่านหมุนวะ ว้ายบ่หมุนหรอก
อืม
มันหมุนมันเสียเงินอย่างเนาะ
ค่ะ
ตรงๆเลยเนาะปู
เอาตรงๆเลยเนาะปู
ตรงๆแล้วครับ โต๊ดโลดตัว
อืม
ตรงกับโต๊ดโลดนี่
แต่ขั้นหมุนปุ๊บผู้ใดอยากได้สามตัวตรงก็ลองหมุนหกประตูก็ได้
นี่มีตัวนี้
อืม
ที่เด่นๆก็มูที่สุดนะ กับกับสามแปดนี่ มันสิหลุดอยู่บ่บ่หลุดนะงวดนี้คิดว่าสิบ่หลุด
ค่ะ
เพราะว่าถ้าถ้าวิ่งเนี่ยคือคือลูดเก้านี่ลูดหลักสิบนี่เห็นบ่
ระวัง ค่ะ
ถ้าลูดเก้านี่ลูดหลักสิบนี่
อืม
แต่ว่าถ้า
เก้านี่เก้านี่คือหลักสิบเลยแม่นบ่ปูเก้านี่คืออยู่หลักสิบเลย
ถ้า ฮะ เก้านี่อยู่หลักสิบลูด อาตมาลูดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าลูดตัวละ ห้าบาท
<laughs>
ก็ต้องรูดหลาย
เอาไว้ฟังเด้อปู
ว่าแต่ฟังก็คือ
ค่ะ
สมมัน สมนี่ก็ ผมเถือกับสิพ่อมันอยู่นี่ละว่าสิน้ำจี้อยู่เขาอยู่นี่ละ
ค่ะ
คันผู้สุดท้ายก็บ่มีอย่างดอกก็มีนี่ละตัว
ค่ะ
ที่ว่านี่ละ
ค่ะ
คันคันเลขสมนี่คันคันมันหมุนหมุนอันนี้เนาะ หมุนนี่ก็สิเป็นสามเจ็ดแม่นบ่
ค่ะ
สามเจ็ดสามแปดจังซี่นะ
ค่ะ
ซื้อ
อืม
เออ มานี่คันที่ซื้อตัวนี้ก็ที่ซื้อ อ่าสาม
หาสาม
ห้า ไว้ต้องเป็นสามก่อนไหม
บ่โอสามก่อนแม่นบ่ปู
สามห้าสามหกจังซี่ไหม
ค่ะ อืม
นะ
ค่ะให้ว่าสามอยู่อยู่อยู่หลักสิบ
โอ้ยมันก็บ่แน่นอนนะก็บ่แน่นอนปานนั้นแต่ว่าคิดว่าเขาคิดเขาคิดว่าซื่อๆดอกว่า
<laughs> คิดว่า ค่ะ
เออ เอฟ ซี ชอบก็เพราะมันเป็นการเสี่ยงเบิ่งซื่อๆมัน
อืม
บ่แน่นอนเนาะแต่ว่า
ค่ะ
จะครูบาอาจารย์ เออ เรียกอะไร
ค่ะ
คือคือในใจล่ะคือว่าสิสิหมันอยู่ดอกงวดนี้เพราะว่ามัน มันฝันดีอยู่
ค่ะ
อืมมันฝันดีอยู่ ฝันว่าเขามาอำผีมาอำไง โอ้ยเสียงเลข เสียงเลขหกสามแปด ฝันว่าผีมาอำฮ้อง ว่ามันเขาคนยินเหมือนละแถวนี้
ค่ะ
ห้องมาจนหูเมียเองเนาะ
อืม
หูเมียขึ้นหัวปากโทษว่าสนุกว่า
ค่ะ
ยังมาอำกูคักซะเนาะบัดนี้มันยังเนาะว่าสนุก
อืม
ลูกเกิดยังค่อยสวดมนต์แล้วค่อยค่อยค่อยนอนได้โอ้มันเกี่ยวกับหยังเนาะบัดนี้ว่าสนุก
ค่ะ
บ่เคย หลายปีแล้วบ่เคยนอนอื้ออื้อนะ
ค่ะ
แบบโอ้
เหมือนไหลบ่ปู่
เออมันแบบ
คันคันคันเป็นภาษาโบราณเฮาก็ไหลนอนไหล
ไหลไหลห้องห้อย ห้องบ่แม่นบ่ห้องนั้นบ่แม่นหยังได้เอิ้นคนซอยเด้
ค่ะ
คือว่าเขาสิมา บีบคอเฮานะ
อืม
เขาก็เอื้อนคนซอยก็เหลียวเห็นเขาอยู่จังซั่นล่ะก็เอื้อนเบิดแห้งแล้วเนาะ
ค่ะ
จากมันสิยินบ่ยินแหละแต่ว่าคันคิดว่า แต่ว่าคิดว่ามันออกเสียงเด้
ค่ะ
คิดว่าอาตมาสิออกเสียงอยู่พอมันได้ยินกับหูเฮาเวลาเฮาหูเมียขึ้นมาสิมันหูยินแหม
อืม
ว้าย ห้องบ้านแถวนี้บ่เขายิน
<laughs>
ยกเลาะบัดเนาะ
ค่ะ
โอ้ยยังมาถามกูซะเนาะมื้อเช้าห้องหยังเมื่อคืนนี่สิว่าเด้บ่เนาะ
ค่ะ
โอ้ย ก็บ่เคยเป็นจังซี่ดอกว่า
ค่ะ
เอาจังซั่นล่ะลองเบิ่งเอานี่ล่ะตัวมักก็ได้ตัวเก้าสี่สี่เก้านี่ล่ะ
ค่ะ
เออบ่ต้องหมุนดอกยากเลยตัวนี้
อืม
ตัวนี้คือ มีลอตเตอรี่ก็ซื้อรถ เก้าสี่สี่เก้าแต่ว่าสำนักอื่นจักคนที่ว่าจังไดเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่
เออพรพารวยก็ไปจนว่า เมดอย่างให้กันเลย
<laughs> ไป ไปบ่ยากันละปู่
โอ้ เออเป็นยังไง
อยากให้ เอฟ ซี ได้โชคได้หมานนี่แหละปู่
โอ้ธรรมดาแล้วเนาะเฮา
ค่ะ
ผู้สำบายมันผู้เบิ่งคนนี้เลยนี่
ค่ะ
ผู้สำบายเนาะเขาไปเบิ่งเขาไปสมแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
ค่ะ
ผู้นี้ว่าซั่นว้ายถึงค่าน้ำมันถึงค่าถวายพระ
<laughs>
ขอวัดใดก็ถวายวัดนั้นก็ห้วย เต็มที่ให้กันเลยเว้ย อุดหนุนกันแน่เนาะ
ค่ะ
อุดหนุนกันแน่เบิ่งติดตามไปแน่
อืม ค่ะ
เออเบิ่งช่องนั้นช่องนี้แน่
ค่ะ
อ่าช่องไหนมันเคยหมันเขาก็นำช่องนั้นละ
ค่ะ สา
จังพรพารวยสิเพิ่นก็ นิสัยดีเพิ่นเป็นคนใจบุญอยู่ เออ
สาธุค่ะปู่
เออ เออไปใส่มาใส่ก็ มี ญาติธรรมเขาเอิ้น
<laughs>
<laughs> ญาติธรรม เอฟ ซี
ค่ะ
หนุนหลายอยู่
ค่ะ
แล้วว่าส่องเงินกับ บ่เท่าใดดอก
ค่ะ
เอาจังซั่นล่ะเนาะขอให้สุขมัน
ค่ะปู่
สุผู้สุขคนเด้อสาธุอ่ะ
สาธุเจ้าค่ะปู่สาธุสาธุ
อ่า
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะของปู่ฝันแม่นเนาะคะพี่น้องมักกะจัดจวดจาดฟาดบึ้มแล้วเด้อพี่น้องค่ะถ้าบ่มักกะผ่านไปเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะถือผิดอย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าอยากให้พี่น้องได้โชคได้มานนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะอยากให้ได้โชคได้มานเนาะค่ะก็ได้นำเสนอฝากตอนเนาะค่ะค่ะถ้ามักกะจัดไปแล้วเด้อพี่น้องค่ะ ปู่ว่าได้ยินกับหูคักๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะได้ยินกับหูเนาะค่ะมั่นใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองไปพิจารณาปู่มั่นใจก็อยากให้พี่น้องเขาได้โชคได้มานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะตัวเลขทุกตัวเขาได้ลดได้นะคะพี่น้องค่ะตัวเลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะค่ะบัดนี้แอดก็สิไปตามต่อเนาะค่ะสำหรับเลขฮานอยลาวอาจารย์เรดานะคะฝากตอน เอฟ ซี สู้ๆทุกคนเนาะค่ะเพื่อสิได้สามโตเข่งๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังได้ก็ขอบคุณในน้ำใจอันแสนงามของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องทุกทุกท่านเนาะค่ะที่คอยเป็นกำลังใจบ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะเพราะแอดมินได้มีค่าน้ำมันไปทำคลิปทำข่าวฝากตอน เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยค่ะ